วันนี้เราก็จะมาเปิดอัลบั้ม GOT7 นะคะ หลังจากที่ GOT7 นะคะ comeback ในรอบ 8 ปีนะคะ ซึ่งอากาเซ่ท่านอื่นเนี่ยอาจจะเปิดกันจนเบื่อไปแล้ว แต่วันนี้เราก็จะมาเปิด อัลบั้มทั้ง 7 ที่เรา pre มานะคะ ส่วนนี่ก็จะเป็นของแถมจากเว็บที่ เรา pre มานะคะ ว่ามีใครบ้างก็จะมาดูกัน คนแรกนะคะ พี่เจบอมค่ะ ได้ไหม แล้วก็นี่พี่แจ็คสัน อันนี้ใครเอ่ย อันนี้เป็นพี่มาร์คนะคะพี่จ๋า อันนี้ก็อุ้ยเป็นของเราเองน้องยองแจยืนของเรานั่นเองนะคะ อันนี้ก็พี่ จินยองนะจินยองพระเอกซีรีส์เกาหลีของเรานั่นเองเราลืมชื่อไปได้ไงอันนี้นะคะ น้องของเรา น้องแบมแบมค่ะเจ้างูเขียวน้อยของเรา อันนี้ค่ะมักเน่ของวงนะคะน้องยุกยอม ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาเปิดอัลบั้มทีละบั้มนะคะว่า ในแต่อัลบั้มของเราเนี่ยเราจะได้ อะไรบ้างนะคะเริ่มจากอัลบั้มแรกนะคะ เปิดมาเต้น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 เป็นของพี่จินยองนะคะ แล้วก็จะมาลุ้นการ์ดข้างในกัน อาจจะงงหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นการเปิดบั้มครั้งแรก เป็น ติ่งมา7-8 ปีนะคะ แต่ยังไม่เคยมีอัลบั้มสะสมเป็นของตัวเองเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นซีดีนะคะ ก็จะเหมือนกันทุก อัลบั้มเลย แล้วก็จะมี อันนี้อะไรเอ่ย เป็น โปสเตอร์รวมนะคะ เห็นไหมโปสเตอร์รวมที่จะได้เหมือนกันทุกบั้มนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น โปสเตอร์ของพี่จินยองของเรานะคะพระเอกซีรีส์เกาหลี ของเรานั่นเอง
ไปไวๆเลยค่ะเพื่อน
ไปไวเลยใช่ไหม
ค่ะ
และอันนี้ก็จะเป็นพวกเนื้อเพลงอะไรนะก็จะรู้ๆกันอยู่
เหลือเพลง
ต่อไปนะคะ เราก็จะมาลุ้นการ์ดของเรากันนะคะ การ์ดใบแรกของเรานะคะ ใครอ่ะพี่จ๋านะคะพี่มาร์ค และอันนี้ก็
มันได้สองอะไรเหรอ
ใช่บัมหนึ่งจะมี2การ์ดนะคะ แล้วก็พลารอยด์หนึ่งอันนี้ก็คือแต่เต้น อันนี้คือใครน้องแบมโอ้โหพี่ คู่นี้เขาจะมาด้วยกัน
คนละร้อยอ่ะ
ส่วนพลารอยด์ของเรานะคะ ตึ๊ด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 โอ้โหเทพเจ้าแจ็คสัน
มีน้องแค่น้องดำด้วย
โอ้
ไม่ได้
โหพี่จ๋ากับน้องแบม นะคะ แต่ว่าก็จะเป็น
ไม่อะไรอ่ะ
นี่นะคะ ที่อะไรเขาเรียกอะไร
ไม่รู้
แต่เราเรียกอะไร pop-up เหรอ
อะไร
ร้านก็จะเป็นปกของพี่จินยองข้างในก็จะเป็นรูปของพี่จินยองนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย ก็คือ
อ๋อเรียนมีโคนไปเลย
ปกใครก็จะเป็นรูปคนนั้น ใช่ไหม
ใช่ไหม อ๋อ
ใช่
ไม่ถามกูอีก โอเคค่ะ
ค่ะจบไปนะคะสำหรับบั้ม
บั้มต่อไปบั้มต่อไป
ที่สองนะคะบั้มต่อไป ของใครเอ่ยของยุกยอมนะคะ นี่ของเรา
รายการใครรายการใครเลือกอันนี้
เราก็จะมาลุ้นของอะไรเราไม่ต้องรู้เยอะอ่ะเรารู้แล้ว ก็จะมาลุ้นการ์ดกันเลย นะคะ การ์ดนะอ่ะเริ่มจากโพลารอยด์โพลารอยด์ของเราได้เป็น ของเราค่ะดูพี่ของเรา ยองแจ ยองแจเรามาแล้ว ขอให้ได้การ์ดยองแจขอให้ได้การ์ดยองแจ
หน้าทูเซ็ตเปิดเลย
โอ้เป็นพี่จ๋ามาอีกแล้วจ้าแต่ว่าการ์ดไม่ซ้ำเนาะแต่เป็นพี่จ๋า ส่วนใบที่สองก็คือ
เยอะ
ค่ะอ๋อยุกยอม เป็นปกยุกยอมก็ได้การ์ดยุกยอมไปเลยแล้วก็
นี่
เป็นของ standee เหรอหรืออะไร
น่าจะใช่นะ
เขาเรียกอะไรเราก็ไม่รู้เราก็เรียกไม่ถูก
ใช่
ต่อไปนะคะเป็นอัลบั้มที่3นะคะเราจะเปิดไปแบบรวดเร็วเลย อันนี้ก็เป็นปกของพี่
เจบี
เจบีของเรานะคะสุดหล่อ
เอาเจบี
no no no
ตก
เจบี leader ของเรานะคะ leader ของเรา มือไม้ไปหมดแล้ว
มือไม้สั่นไปแล้วค่ะ
ซีดีเหมือนกันอะไรเหมือนกัน
ค่ะ
ไปเลยเปิดไปแบบด่วนๆโพลารอยด์นะคะโพลารอยด์ของเราก็เป็นใครเป็นใครเป็นใคร
มา
เป็นพี่จ๋านะจ๊ะมา แต่นี้การ์ด โอ้พี่จ๋า พี่จ๋าพี่จ๋ามาบ่อยไปเหรอพี่จ๋า พี่จ๋า อันนี้เป็นใครโอ้โหน้องแบมเธอคู่นี้เธอคู่นี้
โอ้โห น้องแบม เอ๊ะ น้องแบม
รักกันไปมากแล้วสงสัยเพื่อนเรามีสิทธิ์แล้วเนี่ยคือเพื่อนเรา โดนน้องตกเข้าด้อมนะคะโดนน้องแบมตกเข้าด้อมอย่างรุนแรง ต่อไปค่ะอัลบั้มที่4อัลบั้มที่4ของเรา โอ้เป็นปกของเมนของเราค่ะ น้องยองแจ
ไม่ถูก
เพื่อนตอนนี้เพื่อนเราก็ทำการเรียนให้เราอยู่
กูก็งง
เราก็จะเปิดไปแบบเร่งด่วนอ่ะน้องความ โพลารอยด์นะคะโอ้โหพี่จ๋าพี่จ๋ารักเรามากเกินไปแล้วพี่จ๋า โอ้โหพี่จ๋าไม่ใช่พี่จ๋า พี่จ๋ารักเรามากเกินไปแล้วอ่ะ ต่อไปใครโอ้โหมาแล้วค่ะ leader ของเราพี่เจบอม
เฮ้ยมันมาอยู่
นี่นะจ๊ะแตนดี้โอ้ยสุดที่รักสุดที่รักสุดที่รัก อัลบั้ม ที่5จ้ะ โอ้โห ปกนี้เป็นของเทพเจ้าแจง นค่ะเทพเจ้าแจ็คสัน อ๋อพี่แจ็คของเรานั่นเอง ห้ามเรียกน้องแจ็คนะคะโยน้องแจ็ค ดูสิคะคู่ชิปเขาจะมาไหมคะแจ็คแจ แจ็คแจเขาจะมาไหมคะแจ็คแจ ตอนนั้นเราก็เกือบว่าจะได้ไหมเนี่ยเพราะว่าโอ้โหสีบัมสีการ์ดสีเดียวกันไปหมดนะคะโพลารอยด์ของบัม เทพเจ้าแจ็คสันนะคะเป็นใครเอ่ยเป็นพี่จินยองนะคะ
จินยา
ส่วนการ์ดใบแรกก็เป็น
โดน
เฮ้ย ยองแจเขามากับแจ็ค แจ็คแจแจ็คแจแจ็คแจ แล้วใบนี้ล่ะ ใบแรกอ่ะ แจ็คแจเด้อแจ็คแจเขามาด้วยกันแจ็คแจ แจ็คแจเด้อแจ็คแจ นะคะ เทพเจ้าก็คือเทพเจ้าค่ะเทพเจ้านะคะ บัมที่หก เหลือเป็นแบมกับพี่จ๋าใช่ไหม
แบมแบบ อ๋อมาร์คแบมแบบแบมกับมาร์ค
อ้าวเป็นพี่จ๋าจ้า นะคะ เปิดเอาแผ่นซีดี โอ้ no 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 เดี๋ยวเพื่อนเราก็จัดการต่อ อันนี้เหมือนกัน ใช่ไหม นี่พี่จ๋าซึ่งวันนี้พี่จ๋าสำหรับเรารักเรามากพี่จ๋ามาหาเราเยอะซะเหลือเกิน นะคะโพลารอยด์ของเราเป็นใครเป็นใคร เป็นใครเป็นน้องแบมค่ะ งูเขียวของเรา ค่ะส่วนไปการ์ดใบแรก การ์ดใบแรกเอา การ์ดใบแรกเป็นของใครเป็นน้องแบมอีกแล้วจ้าน้องแบมเขามาอยู่กับพี่จ๋า
เฮ้ยเอาแบมเปล่า โอแบมเปล่า
ฮะ
อแบมหรือเปล่าแบมทั้งหมดหรือเปล่า
แบมทั้งหมดไหมเนี่ยอแบมหรือเปล่ายังไงเพราะแบมเขามากับพี่จ๋าปกพี่จ๋า
เฮ้ยเขามีชื่อบอกว่ะ JB
อ๋อตายแล้ว เธ
เฮ้ยเปิด
อขิงเราเหรอ
มาตั้งนานเพิ่งรู้ว่าเป็น
มึง เปิดมาจนจะบั้มสุดท้ายแล้วเพื่อนกูบอกว่ามันมีชื่ออยู่ข้างหลังบ้ามไอหลังการ์ดมึง คืออะไร คืออะไรอีนั่นที่กูก็ลุ้นไปอะไรอย่างนี้แต่เพื่อนก็สังเกตดีเหลือเกินจ้ะ ไป ต่อไปบั้มสุดท้ายไม่ต้องบอกว่าจะเป็นของใครนะคะเป็นของน้องค่ะน้องแบมน้องงู เพื่อนเราโดนน้องตกนะคะตอนนี้พอแล้วครับพอแล้วครับเอาละค่ะเธอ ฉันต้อง
ตื่นเต้นทำเป็นไม่รู้ทำเป็นไม่รู้ทำเป็นไม่รู้
ตื่นเต้นไหม เอาไม่รู้เอาปิดชื่อไปก่อนปิดชื่อไปก่อนอยู่ตั้งนานโง่อยู่ตั้งนานเอาพลลอย เป็นใครคะ
เฮ้ย มา
เป็นพี่จ๋าอีกแล้วจ้ะมึงพี่จ๋าเขามีกี่ใบพี่จ๋าเรารักเราจังเลยอะแล้วการ์ดอีกมึงการ์ดพี่จ๋ากูก็
โอ้
อ๋อ อันนี้ใครแจ็คสัน
ขนาดถือ
แจ็คสันไม่มาแจ็คสัน
เอ รูปใหม่ปะ
เหมือนจะรูปใหม่ไม่สัน
ไม่ใหม่
ไม่ไหมเหรอ
เฮ้ย รูปใหม่เฮ้ย
อ่ะอันนี้ค่ะโอ้
เอ๊ะงง
leader
โอ้ยหล่อ
มึง ยังไง โง่ไหมเนี่ยโง่ไหมชื่อลุ้นอยู่ตั้งนานกูโง่เลย
เอ้ย รู้เลยนะ
มึง น้อง
เว้ยหล่อมากเลยอ่ะ
และนี่ก็คือทั้งหมดที่เรา pre และเราได้มานะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพราะว่า คลิปหน้าเราก็จะ มาเปิดบัมชูก้าของเมนเรานะคะน้องยองแจ ติดตามกันด้วยนะจ๊ะทุกคนบ๊ายบาย
เย้